ดุอาเข้าที่พัก หรือพักตามป่าตามเขา หรือสถานที่ที่น่ากลัว อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติ มินชัรริมาคอลัก ความว่า ฉันขอความคุ้มครองด้วยพจนาถของอัลลอฮ์อันสมบูรณ์ ให้พ้นจากความร้ายของสิ่งที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมา ความว่า ฉันขอความคุ้มครองด้วยพจนาถของอัลลอฮ์อันสมบูรณ์ ให้พ้นจากความร้ายของสิ่งที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมา ดูอาเข้าที่พัก หรือพักตามป่าตามเขา หรือสถานที่ที่น่ากลัว อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติ มินชัรริมาคอลัก ความว่า ฉันขอความคุ้มครองด้วยพจนาถของอัลลอฮ์อันสมบูรณ์ ให้พ้นจากความร้ายของสิ่งที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมา